สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูนะคะ แหล่งเรียนรู้ของกิฟนะคะ ก็ลองปลูกพืชผักนะคะ ที่เราใช้ทำกับข้าวตอนเช้าในทุกๆวันนะคะ ตรงนี้ก็ลงไปแล้วนะคะ เป็นต้นตะไคร้ค่ะ แล้วก็มีต้นข่าเล็กน้อยค่ะ แต่ก็ยังน้อยอยู่เพราะเราเพิ่งเริ่มต้นนะคะ นี่ค่ะจาก พื้นที่ว่างเปล่านะคะ แต่กิฟมองไปแล้วมันมีแหล่งน้ำที่จะสามารถปลูกต้นไม้ปลูกผักที่เรากินในทุกๆวันได้อะค่ะ ก็เลยมีความคิดว่าน่าจะลองปลูกอะไรดู เผื่อว่ามันจะเกิดแล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้นะคะ ไม่มากก็น้อยก็ยังดีนะคะ เช่นตะไคร้เนี่ยเรากินทุกๆเช้าใช่ไหมคะ ถ้าตอนนี้ก็อยู่ที่กำละ สองบาทที่เขาจัดเป็นชุดนะคะ แต่ถ้าเราปลูกเองได้เมื่อเรากินทุกๆวัน มันก็จะดีอะค่ะ ตรงนั้นมุมเก่าเขาก็จะมีที่เป็นผักนะคะ ก็จะมีเป็นสะเดากับขี้เหล็ก อันเดิมอยู่แล้ว ตัวนี้ขี้เหล็กเราก็ใช้ทำกับข้าว เป็นแกงขี้เหล็กได้ ก็ก็ได้ประมาณหนึ่งหม้อถ้าเราแกงเนาะ ค่ะ ตัวนั้นข้างๆนะคะ ก็จะปลูกเป็นเป็นกล้วยก่อนค่ะ ก็ กล้วยเสร็จแล้วก็ อ่าชะอม ชะอมแล้วก็ผักต่างๆ ส่วนบริเวณว่างตรงนั้นนะคะ กิฟคิดว่าจะปลูกเป็นพริกกับพวกมะเขือเทศ พวกมะเขืออะไรประมาณนี้ไม่รู้เขาจะเกิดให้หรือเปล่า เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยด้วย แล้วก็ที่ถามแม่แม่บอกว่าถ้าปลูกก็ต้องมีปุ๋ยด้วย กิฟเองก็เพิ่งเรียนรู้ กิฟก็ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า เพียงแต่ว่ากิฟเห็นแหล่งน้ำเนาะ คิดว่ามันผ่านเดือนฤดูแล้งเมษามาแล้วแต่น้ำมันก็ยังเต็มอยู่ แปลว่าทั้งปีมันน่าจะมีน้ำหล่อเลี้ยงพืชผักที่เราจะปลูกได้อะค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้แห้งแบบขอดเป็นดินแตกอะไรเงี้ย ถ้าแบบนั้นก็ไม่น่าที่จะทำ เพราะว่าถ้าเราปลูก อันนี้เราปลูกเพื่อที่จะลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในทุกๆเช้าเป็นผักที่เราใช้ทำกับข้าวทุกวัน ถ้ามันต้องเสียเงินแล้วคิดว่ามันไม่น่าจะต้องลงทุน เพราะมันจะเป็นการเพิ่มภาระนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือพอเห็นแหล่งน้ำมันน่าจะมีอยู่ทั้งปี ก็คิดว่าเออลองปลูกดูนะคะว่า <laughs> ลองปลูกดูนะคะว่ามันจะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็มาทดลองไปพร้อมๆกันนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่สามแล้วที่เราได้มาลงมือทำนะคะ อันนี้ก็ทำสองคนกับแฟน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแฟนมานำร่องก่อน ส่วนคลิปก็จะว่างช่วงเช้าหนึ่งชั่วโมง ช่วงเย็นหนึ่งชั่วโมง ต่อไปนี้ก็อาจจะมาคลุกคลีอยู่ที่นี่นะคะ มาทดลองเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะ ก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นผักที่กิฟปลูกในบ้านนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เขาก็กำลังงอก แต่ว่าจำไม่ได้ว่าปลูกเป็นต้นอะไร เดี๋ยวดูตอนเขาโตนะคะ ไม่กวางตุ้งกับคะน้านี่แหละค่ะ หรือผักกาด ค่ะเป็นเล็กๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้
อาทิตย์ในคุยตาหนึ่งเจ้าเนาะ
เขาก็เริ่มแบบโตแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นโซนที่อยู่ในบ้านค่ะ
อาทิตย์ในคุยตาหนึ่งเจ้า
ข้างบนนี้ก็เป็นคุณนายตื่นสาย ค่ะ
คุยตาไปดูอาทิตย์เจ้าต่ออาทิตย์ได้
แพเซี่ยงไฮ้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวสายแล้วขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ได้เหรอ
ค่ะ